เพราะเหตุผลใดเจดอน ซานโชถึงได้ยอมหักกับเอริก เทนฮากเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเจดอน ซานโชเนี่ยได้ออกมางัดกับเอริก เทนฮากหลังจากจบเกมเจอกับอาร์เซนอลแล้วครับเพราะว่านายใหญ่ชาวดัตช์เนี่ยนะฮะไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับว่าเหตุผลที่ทำให้เจดอน ซานโชไม่มีชื่อในเกมที่เยือนเอมิเรตส์สเตเดียมเนี่ยเป็นเพราะเจ้าตัวเนี่ยซ้อมได้ไม่ดีไม่มีมาตรฐานนะครับก็เลยทำให้โดนตัดชื่อไปทันใดนั้นแหละครับทางซานโชเองก็ได้ออกมาตอบโต้เลยนะครับว่าเรื่องราวที่เทนฮากพูดเนี่ยมันไม่เป็นความจริงและมันน่าจะมีเหตุผลปัจจัยอื่นนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยโดนตัดรายชื่อออกจากเกมไปยังมหานครลอนดอนนั่นเองแหละนะครับ ล่าสุดนะครับ Daily Mail สื่อดังของประเทศอังกฤษนะครับได้ออกมาอ้างถึงเหตุผลนะครับที่มิดฟิลด์วัย 23 ปีรายนี้เนี่ย ถึงขั้นปรี๊ดแตกนะครับเมื่อได้ยินเอริก เทนฮากพูดแบบนั้นกับสื่อ ของประเทศนะครับเขาบอกว่าเจดอน ซานโชเนี่ยนะครับรู้สึกว่าได้รับการปฏิบัติที่ไม่ยุติธรรมจากเอริก เทนฮากนะครับเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดผลงานของเขาเป็นแบบนี้และเขาได้รับการกระทำแบบนี้อันโตนี่ก็จะต้องได้รับการปฏิบัติแบบเดียวกันหรืออย่างน้อยๆก็ต้องคล้ายๆกันล่ะครับคือ feel ประมาณว่าเจดอน ซานโชเนี่ยรู้สึกว่าอันโตนี่เนี่ยเป็นลูกรักของเอริก เทนฮากและจะทำตัวยังไงก็ได้จะฟอร์มยังไงก็ได้ก็ยังได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องแหละนะครับอย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้นะฮะเขาได้อ้างวงในของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่า ทฤษฎีนี้เนี่ยที่บอกว่าซานโชรู้สึกว่าอันโตนี่เป็นลูกรักของเทนฮากเนี่ยมันไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับแต่เขาบอกว่าวงในของยูไนเต็ดเนี่ยรู้สึกว่าเอริก เทนฮากยังเชื่อว่าซานโชจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่าที่ แสดงออกมาในการฝึกซ้อมเลยทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจ drop อดีตมิดฟิลด์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเกมที่เจอกับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ ล่าสุดมันก็มีอีกรายงานออกมานะครับว่าซึ่งผมขอตั้งเป็นข้อสันนิษฐานนะครับว่ามันอาจจะเป็นอีก ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ซานโชเนี่ยยอมหักกับเอริก เทนฮากนั่นก็คือเรื่องของการโยกย้ายต้นสังกัดนั่นเองนะครับณตอนนี้นะฮะตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกปิดไปแล้วก็จริงนะครับแต่ลีกอื่นๆยังมีอีกหลายที่นะครับที่ยังสามารถซื้อนักเตะได้อยู่โดยเฉพาะกับในลีกตุรกีนะครับมันมีรายงานนะฮะว่าหลายสโมสรในตุรกีครับให้ความสนใจในการคว้าตัวเจดอน ซานโชไปร่วมทีมแล้วครับและในเมื่อเจ้าตัวเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วมีโอกาสที่จะต้องขยับขยายย้ายทีมในซัมเมอร์นี้นะครับซานโชก็เลยไม่กลัวนะฮะที่จะพูดความรู้สึกของตัวเองออกไปเพราะรู้อยู่แล้วนะครับว่าจะไม่ได้อยู่ต่อนะครับก็เลยเหมือนเป็นการ ทิ้งบอมทิ้งทวนหักกับเทนฮากไปเลยอะไรประมาณนั้นเพราะการที่คุณจะหักกับเทนฮากเนี่ยนะครับการที่คุณจะลูบคมเทนฮากเนี่ยนะครับมันยากที่จะได้ไปต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยซูเปอร์สตาร์เบอร์ใหญ่ก็เคยทำเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อนแล้วนะครับเอริก เทนฮากก็ไม่เอาไว้ต่อนะครับ นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้ซานโชเนี่ยนะฮะยอมหักกับเทนฮากก็เป็นได้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าเหตุผลที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ที่ทำให้ซานโชถึงขั้นปรี๊ดแตกและออกมาโพสต์ที่เรียกว่าเป็นการลูบคมเทนฮากแบบนี้แล้วคิดว่าดราม่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงครับลงความเห็นมาได้เลยนะครับ